This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Transformation in Action Podcast Channel จาก Bluebik ที่จะเปลี่ยนเป้าหมายให้กลายเป็นจริง กับทุกมิติการ transform ธุรกิจแนวใหม่ หลังจากห่างหายกันไปพักหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ฟังติดตามได้เลย ตอนนี้หากองค์กรไหนต้องการที่จะ transform ธุรกิจไปสู่ดิจิทัล เชื่อว่าหนึ่งในแผนงานที่ถูกบรรจุอยู่ในนั้นก็คือการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ แต่ว่าหลายครั้งที่การทำแอปไม่ได้ตอบโจทย์การดำเนินธุรกิจ หรือว่าความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง ทำให้เหตุการณ์ที่ทำแอปมาแล้วไม่มีใครใช้ หรือว่าดาวน์โหลดได้เพียงไม่นานก็ลบแอปนั้นทิ้งเกิดขึ้นซ้ำๆค่ะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้ธุรกิจต้องเสียต้นทุนและก็ทรัพยากรต่างๆที่ใช้ในการพัฒนาแอปไปอย่างเปล่าประโยชน์ วันนี้ Bluebik ของเราจะมาแนะนำ เอ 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 Application Strategy กลยุทธ์ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่จะช่วยให้ธุรกิจเข้าใจลูกค้า จนสามารถนำเสนอสินค้าและบริการได้อย่างตรงใจมากขึ้น รวมถึงช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านการบริหารจัดการระบบสารสนเทศ ให้สามารถรองรับการเชื่อมต่อกับระบบใหม่ๆในอนาคตได้ กลยุทธ์ที่ว่านี้ประกอบด้วย สาม แนวทางด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือ A attention หรือการกระตุ้นให้คนอยากดาวน์โหลด เช่นอาจจะโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าทำ viral content นะคะ ข้อนี้ถือว่าเป็นสิ่งแรกที่ควรทำเลยเมื่อต้องการจะปล่อยแอปใหม่ออกสู่ตลาดเป้าหมายก็เพื่อสร้างการรับรู้และทำให้คนมองเห็นความน่าสนใจ จนตัดสินใจดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเรามาใช้งาน โดยก็จะต้องเริ่มจากการกำหนดกลุ่มเป้าหมายก่อนว่าอยากให้ใครดาวน์โหลดแอปนะคะ หลังจากนั้นก็ค้นหากลุ่มเป้าหมายนั้นว่ากำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ แล้วจึงออกแบบ wow feature ที่โดดเด่น และก็แตกต่างจากแอปอื่นๆ นอกจากนี้ธุรกิจยังสามารถเข้าไปหาลูกค้าได้โดยตรง เพื่อเชิญชวนให้เขาใช้แอปพลิเคชันของเรานะคะ โดยเฉพาะบริษัทที่มีตัวแทนขายหรือว่าเอเจนต์อยู่แล้ว อย่างเช่นบริษัทประกันภัย อาจจะใช้การชักจูงว่าเมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็จะทำให้การตรวจสอบรายละเอียดกรมธรรม์ต่างๆ หรือว่าดูกำหนดจ่ายเบี้ยประกันนั้นมีความสะดวกและก็รวดเร็วมากขึ้นค่ะ A ที่สองก็คือ A Active นะคะ หรือการกระตุ้นให้ใช้งานอย่างต่อเนื่อง โดยอาจทำได้ผ่านการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design ที่สามารถใช้งานได้ง่ายๆ และก็ Friendly นะคะ เพื่อที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า เพราะว่าการใช้งานแอปต่อเนื่องนั้นจะมีผลต่อการเพิ่ม Customer Lifetime Value หรือมูลค่าที่ธุรกิจคาดว่าจะได้รับจากลูกค้ารายหนึ่ง ตลอดช่วงระยะเวลาของการซื้อสินค้าหรือบริการของเรานั่นเองค่ะ โดยลูกค้าที่ใช้งานแอปเป็นประจำนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาซื้อสินค้าและก็บริการของเราซ้ำๆ ข้อดีก็คือการรักษาลูกค้าปัจจุบันใช้ต้นทุนน้อยกว่าการหาลูกค้าใหม่นั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ธุรกิจก็อาจจะสร้างฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นให้คนเข้ามาใช้งานร่วมอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ โดย Gamification นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการเพิ่มความสนุกสนาน และก็สร้างแรงจูงใจให้คนเข้ามาใช้งานแอปของเราทุกวัน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าใช้วิธีนี้ก็คือพวกแอป e-commerce ต่างๆ ค่ะและ A ที่สามนะคะก็คือ A attachment หรือการกระตุ้นให้แอปกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน หลังจากที่เราสร้างฐานผู้ใช้งานไประยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ไม่ควรที่จะนิ่งนอนใจว่าผู้ใช้แอปเนี่ยจะใช้งานตลอดไป เพราะว่าเมื่อหมดแรงกระตุ้นหรือว่าหมดความสนุกสนานในการใช้งานแล้ว หรืออาจจะมองว่าแอปนี้ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับตัวเขาแล้วเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจลบแอปได้ในที่สุดนะคะ ดังนั้นเมื่อมีกลุ่มผู้ใช้งานประจำแล้ว ก็อาจจะต้องเร่งสร้างแรงผลักดันให้แอปพลิเคชันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของลูกค้า และก็นึกถึงเราทุกครั้งที่ต้องการใช้บริการค่ะ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเกิดคำถามนะคะว่าแล้วจะออกแบบแอปอย่างไรล่ะ ให้ทั้งดึงดูดใจลูกค้า แล้วก็ธุรกิจก็ยังได้รับประโยชน์สูงสุดด้วย ซึ่งกลยุทธ์ที่ว่านะคะ ก็คือต้องมีการวางคอนเซปต์เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชัน จากเป้าหมายของธุรกิจ และก็ความต้องการใช้งานของลูกค้าเป็นหลักค่ะ รวมถึงจะต้องคาดการณ์ผลตอบแทนจากการลงทุนพัฒนาระบบใหม่ด้วย อย่างที่สองนะคะก็คือการวางแนวทางการขยายฐานผู้ใช้งานผ่าน Go to Market Strategy ค่ะ ขั้นถัดมานะคะก็คือการพัฒนาแอปพลิเคชันให้รวดเร็ว เพื่อที่จะให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ทันกับความต้องการของธุรกิจ และสุดท้ายค่ะก็คือการพัฒนาและปรับปรุงโครงสร้างของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ หากธุรกิจทำสำเร็จนะคะ ประโยชน์ที่จะได้รับในระยะยาว เมื่อลูกค้าใช้งานแอปพลิเคชันของเราเป็นประจำ ก็คือจะสามารถนำข้อมูลการใช้งานเหล่านั้นมาต่อยอดทางธุรกิจได้ เช่นอาจจะนำไปออกแบบเป็นโปรโมชั่นแบบ bundle นะคะ ซึ่งวิธีนี้จากข้อมูลของ Amazon บอกว่าช่วยเพิ่มยอดขายได้มากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ และทั้งหมดก็คือรายการ Transformation in Action ในวันนี้ ส่วน อี พี หน้าเราจะพาคุณผู้ฟังไป transform กันในแง่มุมไหนต้องติดตามนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.